อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม รุ่นสร้างโรงครัวปี 63 วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์มาได้ชมกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเป็นรายการวัดจัดสร้างเองนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลย ที่กล่องจะเขียนว่ารุ่นสร้างโรงครัว 2563 หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์อายุ 99 ปี กล่องเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อพัฒน์นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงปู่พัฒน์ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 63 อันนี้คือด้านหน้า เปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ 350 บาท งานวัดจัดสร้างเอง ด้านหน้า ด้านข้างบริเวณด้านล่างจะเขียนว่านครสวรรค์นะครับ ด้านหลัง ด้านข้างอีกด้านหนึ่งจะเขียนว่าวัดห้วยด้วน ใต้ฐานจะเขียนว่ารุ่นสร้างครัว ต่อโค้ด 99 เป็นอายุของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ 99 ปี เมื่อปี 2563 บูชาองค์ละ 350 บาท งานวัดจัดสร้างเอง ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ